โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี้ก็จะมาทำเมกุมินนะครับใช่แค่แหละนะครับคลิปนี้ <laughs> อ่ะก็เมกุมินนะครับผมของที่จะต้องการนะนะครับมันก็จะต้องมีหมวกตรงนี้ซึ่งก็ต้องไปสุ่มนะครับผมจากเอ่อตรงนั้นนะฮะที่สุ่มนะครับแล้วก็กระทาซึ่งสามารถหาจากตรงนี้นะอันนี้มอนตรงนี้นะครับหัวกะโหลกนะครับผมสามารถหาได้จากเกาะตรงนู้นที่เป็นเอ่อน่าจะเป็นเกาะกะโหลกตามนั้นนะครับอ่ามีหมวกกระทาอ๋อแมวด้วยนะครับนี่อย่าลืมแมวด้วยนะแล้วก็ตังนะครับเก้าสิบห้าล้านนะครับผมตามนี้นะครับนี่ครับผมได้มาแล้วนะครับกาทาเมกุมินนะครับผมไปลองมาลองใช้กันเลยละกันนะครับผมเพราะว่า skill มันมีแค่ skill เดียวก็คือเฮ้ยว้าวโอเค skill นะครับก็มีแค่ skill เดียวก็คือ skill Z นะครับผม Explosion อ่ะได้แค่เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่ากินแล้วบ้างไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ่ะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า cooldown นานมากนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะต้องรีตัวว่าจะว่าให้ cooldown มันกลับมาหรือเปล่ามั้งเอาเฮ้ยไม่กลับมาด้วยมันการเหลี่ยม <laughs> โอเคก็ระหว่างรอนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันไกลหรือเปล่าก็ระหว่างรอเดี๋ยวผมนะครับผมเมื่อวานนะครับเออคนดูบอกพี่ครับผมขอหมวกฟางได้ไหมเนี่ยเหลือผมเหลือยี่สิบสองอันแล้วก็หมวกเมกุมินนะครับซึ่งก็ทุกอย่างนะครับเนี่ยอันเนี้ยไอหมวกฟางเมกุมินไอเนี่ยไอไซเบอร์เนี่ยสามอันนี้นะที่เหลือของผมนะแต่ว่าไอสามอันเนี้ยนะครับผมไอก้อนนี้นิดหน่อยอันนี้ตอนตอนแรกผมมีมาสองอันป่ะเออแหละมันนี้ครับผมเนี่ยทั้งหมดสี่อันเนี้ยนะครับผมไม่ได้ฟาร์มเองนะเพราะว่ามันเกิดเกินนะครับผมไปขอเพื่อนในเกมมานะครับก็เขาให้มาเยอะเลยก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าให้มาทำอะไรเยอะแยะนะ <laughs> ก็อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะลงประมาณสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ผมก็จะแปะลิงก์ Profile ผมเอาไว้นะครับก็สามารถกดจอยมาได้เลยนะครับใครที่ไม่ขึ้นจอยนะครับกดตาม Profile ผมเอาไว้นะครับแล้วก็กดจอยมานะครับตามนั้นนะครับผมจะอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมเพราะว่าอะไรเซิร์ฟวีนะครับบางคนอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้นะก็เลยเดี๋ยวจะหาเซิร์ฟธรรมดาคนน้อยๆแล้วก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับถึงจนถึงนะจนถึงผมลงคลิปสี่โมงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงตรงเซิร์ฟมันอะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็คือสี่โมงครึ่งแล้วก็พักแล้วนะครับเพราะผมก็ต้องไปอัดอัดเกมอื่นด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะก็ใครมาดูคลิปเร็วนะครับก็ได้ไปนะครับผมสี่โมงเย็นผมคิดว่าเด็กๆทุกคนก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วแม่ก็อยู่โรงเรียนก็น่าจะเลิกเรียนแล้วนะครับคงไม่ได้มีอะไรมากมายก็แล้วมาเข้าเกมมาเอาได้นะครับผมประมาณนั้นนะใครที่มาช้ากว่าสี่โมงครึ่งนะครับพี่ครับผมขอได้ไหมผมจะไม่ให้นะเพราะว่าหมดโควต้านะครับผมตามนั้นนะผมขี้เกียจด้วยนะ <laughs> ไม่ไม่ขี้เกียจด้วยนะเออเดี๋ยวถ้าผมแบบว่าว่างๆเจอผมไปเซิร์ฟก็สามารถขอได้นะครับแต่ผมปกติก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟสัปดาห์ตอนอยู่สวีนะครับอ่ะ ดูกันว่า skill มันไกลแค่ไหนนะครับผม เอามาลองตรงไหนดีล่ะ อ่าเฮ้ยเออเรามาลองขอบตรงนั้นไหมนี่นี่ เกาะที่ไกลที่สุด วี เอส นี่ครับนี่อันนี้เป็นเกาะที่ไกลที่สุดแล้วก็ตรงนี้เป็นเกาะที่ไกลสุดเหมือนกันไอไอเกาะทรายนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะไกลถึงเกาะทรายหรือเปล่านะลาเมกุมินนะครับเห็นว่ามันไกลมากเลยนะ skill มันนะ แต่งี้ต้องลองหน่อยละไอ้น้อง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงมาไหม ต้นไม้ไม่เหยียบไม่ได้ ขออีกที กระโดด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 เฮ้ย potion เฮ้ย ลำ ยอ หุย <laughs> ชีแม่งโคตรไกล ชีโคตรเวอร์ โอเคก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกุน้องรัก